เก็บไปเก็บ
สวัสดีนะคะ ก็ขอขอบพระคุณคุณแม่มากนะคะ ที่มาเติมคะแนนเปิดบิลให้น้องดาวใจน้องทับทิมนะคะ ช่อง พังทับทิมชาแนลค่ะ แม่ควานก็ได้เอาผลไม้หวานๆนะคะ ที่คุณแม่เมตตานะคะ มาให้พี่ดาวใจของเราทานแล้วนะคะ
อืมเก็บ
พี่ดาวใจของเราก็ทานผลไม้อย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ เพราะว่าไม่เคยได้ทานค่ะ ก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งนะคะสำหรับแม่พระใจบุญของเรานะคะ ที่มีเมตตากับช่องเล็กๆของเรานะคะ ขอบคุณอีกครั้งเลยค่ะ พี่ดาวใจของเราก็ไม่เคยได้ทานผลไม้นะคะ ก็ทานอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ คุณแม่พาของน้องทับทิมกับพี่ดาวใจนะคะ พี่ดาวใจของเราก็อายุ 29 ปีจ้า คุณแม่นะคะ น้องทับทิมก็ 9 ปีจ้า อยู่สวนช้างกระทิงลายพัทยานะคะ ก็ทานอย่างอร่อยอร่อยนะคะ10ตะ8ตะกร้านะคะ ก็แบ่งให้น้องทับทิมไป2ตะกร้าจ้า เพิ่งเอาออกมาจากในป่านะคะ เพราะว่ามันไม่มีร่มนะคะ เอาไปผูกไว้ในต้นไม้นะคะ เพิ่งเอาออกมาตอนเย็นจ้า ทานไปเรื่อยๆนะคะ ก็พี่ดาวใจก็ค่อยๆกินนะคะ เพราะว่าไม่เหมือนน้องทับทิมจ้า
เก็บ เก็บ
ก็ทานไปเรื่อยๆนะคะ ผลไม้หวานๆนะคะ ของคุณแม่ก็อร่อยมากเลยค่ะ ไม่เคยได้ทานนะคะ
เก็บ ขี่ออกไปวะมันสิไปทางนอก มันสิไปทางนอกบ่ ขี่มา เป็นหยัง
จ้า ก็ขอขอบพระคุณคุณแม่อีกครั้งนะคะ
เก็บ
ขอบคุณมากๆเลยจ้า สวัสดีค่ะ
เก็บ